เมื่อแบ่งกันแล้ว ก็มีสามพวกใหญ่ๆคือหนึ่งศาสนาประเภทพหุเทวนิยมพวกหนึ่ง สองศาสนาประเภทเอกเทวนิยมพวกหนึ่ง สามศาสนาประเภทอเทวนิยมพวกหนึ่งมีสามพวกนะครับ ศาสนาประเภทพหุเทวนิยมนั้นได้แก่ศาสนาที่บูชาพระเป็นเจ้าประจำธรรมชาติ มีพระเจ้าฟ้าร้องพระเจ้าฟ้าผ่าพระเจ้าร้อนพระเจ้าหนาวพระเจ้าฝนพระเจ้าอบอุ่นพระเจ้าแสงแดดพระเจ้าอะไรมากมายตามธรรมชาติปรากฏการณ์ของธรรมชาติ ศาสนาพหุเทวนิยมนี้เป็นศาสนาดึกดำบรรพ์ติดมาตั้งแต่มนุษย์เรายังเป็นอนารยชนเป็นคนป่าร่อนเร่อยู่ในท่ามกลางป่าดงพงไพร เป็นศาสนาที่เกิดจากความกลัวของคนจริงๆเพราะฉะนั้นจึงมีพุทธภาษิตบอกว่าเมื่อมนุษย์ถูกความกลัวคุกคามเขาแล้วก็ยึดเอาป่าเป็นที่พึ่งบ้างยึดเอาเจติยะเอาต้นไม้เอาภูเขาเป็นที่พึ่งบ้างสุดแต่ว่าอะไรที่จะให้ใจตัวเข้าไปยึดเหนี่ยวแล้วนึกว่าดับความกลัวได้มนุษย์ก็แสวงหาเป็นที่พึ่ง ที่พึ่งอันเหล่านั้นไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษม ไม่ใช่ที่พึ่งอันประเสริฐ แต่ผู้ใดถึงพระรัตนตรัยมีปัญญาเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้มีที่พึ่งอันเกษมที่พึ่งอันเกษมอันประเสริฐเพราะผู้ใดถึงที่พึ่งอย่างนี้แล้วย่อมทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้นี่มีพุทธภาษิตตรัสอย่างนี้ เพราะฉะนั้น พวกนักวิเคราะห์ทางจิตเขาบอกว่าคนที่นับถือศาสนาน่ะเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอวิเคราะห์ทางจิตฝ่ายวัตถุนิยมนะเขาบอกว่าคนที่มีศาสนาเนี่ยเพราะคนจิตใจอ่อนแอ ก็จริงแต่ว่าศาสนาที่คนนับถือประเภทจิตใจอ่อนแอน่ะไม่ใช่พุทธศาสนา เพราะว่าพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาประเภทที่สามเป็นพวกอเทวนิยมไม่มีพระเจ้าไม่มีพระเจ้าสร้างโลกพุทธศาสนาเป็นอเทวนิยมไม่ได้ให้เกียรติกับพระเจ้าองค์ไหนหรือเทวดาองค์ไหนเป็นผู้ประเสริฐสูงสุดไม่ใช่ แล้วในพุทธศาสนาก็รับด้วยว่าถูกศาสนามีบ่อเกิดมาจากความกลัว นั่นเป็นศาสนาสมัยยุคอนารยะยุคคนป่า เกิดเมื่อวิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญมนุษย์ยังไม่รู้จักปรากฏการณ์ที่แท้จริงของธรรมชาติพอเจอแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดหรือโรคระบาดก็นึกว่าจะต้องมีผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือมีผีสางอะไรเป็นผู้ดลบันดาลเป็นผู้สั่งการไม่ใช่งั้นอยู่ดีๆทำไมเกิดแผ่นฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างลงมาได้อยู่ดีๆทำไมแผ่นดินมันไหวขึ้นมาได้ก็ต้องมีคนบันดาลนึกอย่างนั้น จากความโง่เขลาของคนป่าในยุคกระโน้น กลัวขึ้นมากลัวก็อ้อนวอนเซ่นสรวงบูชาสมมุติให้เป็นพระเจ้าเป็นตัวเป็นตนขึ้นเรียกว่าพระหุเทวนิยมมากมายเทวดามากมายพระเจ้ามากมายสมมุติกันขึ้นเป็นพระเจ้าประจำธรรมชาติ ศาสนาประเภทนี้มนุษย์ในโลกภาคต่างๆเหมือนกันหมดไม่ว่ายุโรปอเมริกา หรือเอเชียเหมือนกันหมดนับถือพระเจ้าประจำธรรมชาติ การนับถือพระเจ้าประจำธรรมชาตินั้นบางทีก็พอนับถือพวกสัตว์เดรัจฉานเป็นพระเจ้าด้วยพอไปเจอสัตว์เดรัจฉานที่มีเขี้ยวเล็บมากๆมีความดุร้ายมากๆก็เลยสมมติว่ามีวิญญาณที่ดุร้ายสิงสู่อยู่นับถือพวกเสือพวกจระเข้หนักเข้าเลยนับถือหมูหมาแมวเอาบูชาหมูหมาแมวไปด้วยอย่างศาสนาโบราณของพวกอียิปต์นับถือแมวเป็นพระเจ้าก็มีนับถือแมว อย่างพวกฮินดูนับถือโคเป็นพระเจ้าว่าโคเนี่ยเป็นพาหนะของพระอิศวร คือพระนนทีศวรเฝ้าอยู่ประตูเขาไกรลาส เป็นเทวดาอยู่แล้วเวลาพระอิศวรจะขี่ก็แปลงเป็นงัวให้พระอิศวรขี่นับถืองัวเป็นพระเจ้าพวกฮินดูจึงไม่กล้ากินเนื้อโค เพราะถือว่าโคเป็นเทวดาแปลงนี่ แล้วพวกคนป่าบางเผ่านับถือจระเข้เป็นพระเจ้า นับถือเสือเป็นพระเจ้านับถือช้างเป็นพระเจ้ามีมากมาย นี่เกิดจากความกลัวของมนุษย์นี่แหละทั้งนั้น ก็ตรงกับหลักนักจิตวิเคราะห์ ในปัจจุบันนี้แล้วเขาบอกศาสนาเกิดจากคนที่น้ำใจอ่อนแอ อย่างนี้ต้องจำกัดความหมายว่ายกเว้นพุทธศาสนานะเพราะว่าพุทธศาสนานี่ไม่มีลักษณะที่เกิดจากความอ่อนแอหรือเกิดจากความกลัวไม่ใช่ นี่เป็นศาสนาประเภทพหุเทวนิยม ต่อมาเมื่อสังคมของมนุษย์เจริญขึ้นสังคมของมนุษย์เนี่ยมีส่วนสะท้อนไปถึงศาสนาประเภทพหุเทวนิยมด้วยเพราะว่า ในสมัยดึกบุพกาล มนุษย์เราไม่ได้อยู่เป็นประเทศ สังคมเป็นสังคมย่อยๆเป็นกลุ่มก้อนมีรักมีพ่อบ้านมีพ่อหมู่ประจำหมู่ประจำคณะ ไม่มีพระเจ้าแผ่นดินแบบสมบูรณาญาสิทธิราชก็ยังไม่เกิดเพราะประเทศยังไม่เกิดเป็นหมู่หมู่อยู่กันในหมู่หมู่ พระเจ้าก็มีมากไปตามหมู่ พระเจ้าก็มีมากไปตามหมู่บางหมู่ก็นับถือช้างบางหมู่ก็นับถือเสือบางหมู่ก็นับถือดวงดาวบางหมู่ก็นับถือพระอาทิตย์แล้วแต่ เพราะฉะนั้นลักษณะพหุเทวนิยมก็สมคล้อยไปกับลักษณะสังคมในยุคโบราณของมนุษย์ เมื่อแยกกันอยู่เป็นหมู่เป็นคณะ ต่อมาเมื่อโลกวิวัฒนาการเจริญขึ้นเกิดมีประเทศเป็นรากเป็นฐานเป็นบ้านเป็นเมือง ขึ้นมาเป็นหลักฐานแล้ว ลักษณะของความแตกเป็นหมู่เป็นคณะก็หมดไป กลายเป็นชนกลุ่มใหญ่ๆตั้งขึ้นเป็นประเทศ ก็มีพระเจ้าแผ่นดินเกิดขึ้นเป็นผู้ปกครองประเทศ เป็นพ่อเมืองไม่ใช่พ่อหมู่ ศาสนาก็เปลี่ยนไปตามกาลนิยม คือว่าเมื่อมนุษย์นับถือเทวดาพระเจ้ามากๆองค์ ก็มาตั้งปัญหาว่า พระเจ้าเหล่านี้มีมากๆเวลามีภัยมาปรากฏกับเราแล้วเราจะอ้อนวอนองค์ไหนจะได้มีฤทธิ์เดชมาคุ้มครองเรา หนักเข้าก็ ไม่รู้จะอ้อนวอนองค์ไหนดีเพราะต่างคนต่างก็ศักดิ์สิทธิ์ขลังกันทั้งนั้น ความรู้สึกของมนุษย์ก็นึกว่าจะต้องในหมู่พระเจ้านะก็คงจะเหมือนคนเลยนะ คือจะต้องมีประธานของพระเจ้ามาสักองค์หนึ่ง เป็นเทวาดิเทพ บังคับบัญชาบรรดาเทวดาบริวารเหล่านี้เหมือนอย่างมนุษย์เรามีพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นก็เลยสมมติให้มีเทวาดิเทพองค์หนึ่งเป็นประธานพระเจ้าเกิดศาสนาประเภทเอกเทวนิยมขึ้น เมื่อเกิดประธานพระเจ้าแล้วไอ้การที่จะไปเอาอกเอาใจพวกตีนลงตีนศาลก็หมดไปไม่จำเป็นเอามาอ้อนวอนเอาใจหัวหน้าคนเดียวก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องไปอ้อนวอนพวกตีนลงตีนศาลหรอก หนักๆเข้า ก็ตัดพระเจ้าปลีกปลีกย่อยๆพระเจ้าเป็นเตล็ดค่อยๆหายเข้าโลงไปทีละองค์สององค์หมดไปเหลือแต่ พระบิดาของโลกองค์หนึ่งตามความเข้าใจของคนโบราณในยุคนั้นท่านผู้นั้นคือพระเจ้าผู้สร้างโลกผู้รังสฤษความเป็นไปต่างๆในสากลจักรวาลเป็นศาสนาเอกเทวนิยมค่อยๆพัฒนามาจากศาสนาพหุเทวนิยม นี่เป็นลักษณะพัฒนาการของศาสนา เป็นเอกเทวนิยมหมดแล้วเพราะฉะนั้นลักษณะนี้เราจะเห็นว่ามนุษย์เป็นผู้สร้างพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าสร้างมนุษย์ และมนุษย์ที่สร้างพระเจ้านั้นเป็นมนุษย์สมัยยุคอนารยะที่ยังไม่เข้าใจปรากฏการณ์ที่แท้จริงของธรรมชาติ สร้างพระเจ้าจากความกลัวของตัวเองขึ้นมาและตัวเองก็อ้อนวอนบูชาในสิ่งที่ตัวสร้างขึ้น นี่เป็นสมัยวิวัฒนาการของศาสนาจากเทวนิยมเป็นเอกเทวนิยม ต่อมาเมื่อปัญญาของมนุษย์เฉลียวฉลาดขึ้นรู้ข้อเท็จข้อจริงในปรากฏการณ์ธรรมชาติมากขึ้นมนุษย์ก็เลิกที่จะบูชาพระเจ้าภายนอกหันมาขบคิดปัญหาชีวิตภายในว่าตัวเราเป็นใครมาจากไหนเกิดมาทำไมตายแล้วจะไปไหน อันนี้ความคิดเห็นของมนุษย์ในยุคนี้ทำให้เกิดปรัชญาเมธีต่างๆทำให้เกิดการคิดที่จะสร้างระบบทำยกระดับชีวิตระดับจิตใจให้พ้นจากห่วงทุกข์ห่วงกิเลส ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นในศาสนาบรรดาหมู่เจ้าลัทธิในศาสนาพราหมณ์เกิดปรัชญาอุปนิษัทปรัชญาอุปนิษัท ได้สร้างเรื่องอาตมันหรือวิญญาณสากลขึ้น เพราะฉะนั้นลักษณะนี้วิวัฒนาการจากวัตถุมาเป็นจิตใจพระเจ้าก็เป็นวัตถุของภายนอกเป็นตัวเป็นตนเหมือนอย่างเรามีโลภมีโกรธมีหลงเหมือนอย่างมนุษย์คือมนุษย์สร้างพระเจ้าจากจินตนาการของตัวเอง มนุษย์อยากจะให้คนเอาใจมนุษย์ก็นึกว่าพระเจ้าต้องการคนเอาใจไปประจบประแจงพระเจ้า มนุษย์รู้ตัวเองว่าเวลาแกทำขัดใจตัวตัวโกรธก็นึกว่าพระเจ้าต้องโกรธถ้าไปทำขัดใจพระองค์ต้องคอยเอาใจพระเจ้า นี่เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เป็นผลจากมนุษย์เสกสรรขึ้น ต่อมาเมื่อมนุษย์มีปัญญาเฉลียวฉลาดเลิกบูชาสิ่งภายนอกเห็นว่าแท้จริงน่ะเราจะไปบูชาอ้อนวอนสักกี่มากน้อยความทุกข์ก็ไม่หมดความทุกข์ในชีวิตก็ไม่หมด อย่าเลยมาค้นหาความจริงในภายในดีกว่าว่าตัวเรานี่เป็นใครมาแต่ไหน ไอ้การที่ต้องการจะขบปัญหาว่าตัวเราเป็นใครมาแต่ไหนเนี่ยจึงได้เกิด ปรัชญาชนิดที่ว่าอาตมันหรือปรัชญาประเภทนิยมอัตตาขึ้นมา คือขบไปขบมาก็เห็นว่าตัวเราที่จริงไม่ใช่ตัวตัวนี้ ตัวเราที่จริงไอ้ตัวตัวนี้เป็นเพียงแต่เรือนร่างตัวเราที่จริงเป็นเจ้าของเรือนร่างอันนี้เป็นผู้อาศัยร่างบังคับบัญชาเรือนร่างอันนี้ตัวเราอันนี้จะต้องไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่สูญเป็นผู้ไปท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ เพราะฉะนั้นเมื่อ ศาสนาวิวัฒนาการมาถึงยุคที่สามคือยุคที่มาค้นหาความจริงภายในจึงได้เกิดลัทธิปรัชญาประเภทสัพพตทิฏฐิที่ถืออาตมัน หรือวิญญาณสากลเป็นประทัดฐาน แล้ววิญญาณสากลหรืออาตมันเนี่ยก็เรียกกันว่าเป็นพรหมบ้าง เป็นปรมาตมันบ้างหรือเรียกอะไรก็แล้วแต่เถอะจิตสากลบ้างอะไรต่างๆอย่างแม้ในทางตะวันตกก็เหมือนตะวันออก ตะวันตกอย่างปรัชญาของสปิโนซาอย่างนี้สปิโนซาก็ถือว่ามี universal mind คือจิตที่เป็นจิตสากลเป็นที่รวมของจิตต่างๆโลกความเป็นไปของโลกนะรังกฤษออกมาจาก universal mind อันนี้คือจิตสากลอันนี้กระท้อนภาพแบ่งแยกออกมา อันนี้เราจะเห็นว่าค่อยๆเจริญขึ้นมาระดับนี้มนุษย์โลกเลิกเชื่ออภินิหารพระเจ้าภายนอกแล้ว นึกว่าตัวเรานี่คือพระเจ้าคือพรหม อหัมธัมมัสมิ ตัตวัมอสินี่เป็นหัวใจใน ปรัชญาฮินดูครับ ปรัชญาศาสนาพราหมณ์ที่เป็นชั้น ultimate ชั้นสูงสุดชั้นโลกุตระของเขาน่ะเขามีคำขวัญประจำปรัชญาในอุปนิษัทบอกว่าอหัมธัมมัสมิ ตัวเรานี่เป็นพรหมตัตวัมอสิแม้สูก็เช่นเดียวกัน ถ้าอยากพูดกันอย่างง่ายๆบอกว่า เอ้ยไม่ต้องไปบูชาพระเจ้าภายนอกหรอกพระเจ้าสร้างโลกภายนอกเกทั้งนั้นน่ะตัวของข้านี่แหละคือพระเจ้า คืออัตตาเนี่ยเป็นตัวพระเจ้า แม้แต่ตัวท่านก็มีพระเจ้าในตัวท่านเองคืออัตตาที่แท้ของท่านก็เป็นพระเจ้า ศาสนาวิวัฒนาการมาถึงขั้นนี้ก็ถือเอาตัวตนของตัวเองเป็นพระเจ้า อัตตาที่แท้เป็นพระเจ้าโซนอาตมันเป็นพระเจ้าเป็นพรหม นี่เป็นจุดสูงสุดในศาสนาประเภทที่วิวัฒนาการมา พอปัญญาของมนุษย์ฉลาดขึ้นอีกยุคหนึ่งคือมาในสมัยที่พุทธศาสนาอุบัติขึ้นแล้ว พุทธศาสนาจึงเป็นศาสนา ที่ถืออเทวนิยมไม่ให้ความสำคัญแก่พระเจ้าหรือ God เลยนี่เป็นลักษณะพิเศษในพุทธศาสนา พุทธศาสนาได้เจริญขึ้นในท่ามกลาง บรรดาเจ้าหมู่เจ้าคณะที่กำลังคิดว่าตัวตนเป็นพระเจ้า แล้วก็ในอินเดียแล้วก็ทราบแล้วว่าศาสนาพราหมณ์น่ะเป็นศาสนาถ้าจะเรียกแล้วก็เป็นศาสนาจับฉ่ายคือถ้าจะเปรียบเป็นห้างสรรพสินค้าก็มีสินค้าหลายประเภทตั้งแต่บุ้งจีไม้กวาดที่นอนหมอนมุ้งกระทั่งโทรทัศน์จำหน่าย สำหรับให้คนที่ต้องการสินค้าประเภทไหนอีกต่อไปในศาสนาพราหมณ์นะครับ พวกที่มีปัญญาสูงหน่อยก็นับถือพระเจ้าในตัวของตัวเองคืออัตตาของตัวเป็นพระเจ้า พวกที่โง่ลงมาก็นับถือพระเจ้าภายนอกเป็นตัวเป็นตนเป็นมีสี่มือแปดมืออะไรต่างๆเป็นนารายณ์ศิวะไปพวกที่ต่ำยิ่งกว่านั้นก็นับถือพระเจ้าประเภทเดรัจฉานไปสัตว์เดรัจฉานไหว้งูไหว้ลิงไหว้ค่าง ไหว้ลิงก็ไหว้หนุมานเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ไหว้ลิงไหว้ค่างไปนี่ต่ำไปกว่านั้นที่ต่ำลงยิ่งกว่านั้นก็บูชาศิวลึงบ้าง บูชาศิวลึงเครื่องเทศของมนุษย์นี่ต่ำลงไปยิ่งกว่าบูชาเดรัจฉานอีกก็ค่อยต่ำลงมาศาสนาพราหมณ์มีหมดผมถึงบอกเปรียบเหมือนกับห้างสรรพสินค้าสโตร์ มีสินค้าสารพัด นี่ พุทธศาสนาเกิดขึ้นในท่ามกลาง ศาสนาที่มีสปิริตทั้งสูงทั้งต่ำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่พุทธศาสนาอุบัติขึ้น จึงเท่ากับว่าได้เปรียบยิ่งกว่าทุกศาสนาในโลกนี่ได้เปรียบมากได้เปรียบกับทุกศาสนา ศาสนาอื่นๆน่ะไปเกิดในพระพุทธเจ้าเราน่ะเกิดในหมู่คนฉลาดนะการที่พระองค์ประดิษฐานพุทธศาสนาเนี่ยถ้าไม่ดีจริงแล้วก็ตั้งไม่ได้ เขาตีเจ๊งไปหมด นี่ถ้าไม่ดีจริงนะ ไม่เหมือนกับศาสดาบางท่าน ไปเกิดในทะเลทรายบ้างไปเกิดใน บ้านเล็กเมืองดอนในที่ที่อารยธรรม ไม่เจริญ จะพูดอะไรคนก็เชื่อกันง่ายๆแต่การที่พระพุทธเจ้าเกิดในอินเดียในครั้งกันนั้นน่ะไม่ใช่พูดอะไรคนจะเชื่อง่ายๆถ้าไม่มีเหตุผลไม่มีหลักข้อพิสูจน์ดีจริง ที่ ทนต่อการพิสูจน์แล้ว อยู่ไม่ได้ พระพุทธเจ้าตั้งศาสนาขึ้นจึงไม่ใช่มีสมุฏฐานมาจากความกลัว ไม่ใช่ เป็นศาสนาเดียวที่ไม่ได้ตั้งขึ้นจากความกลัวหรือความอ่อนแอในทางจิตใจของมนุษย์ ถ้าอย่างนั้นพุทธศาสนาเกิดจากอะไร เกิดจากเจตจำนงที่ปรารถนาแสวงหาความจริง